ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ในการปฏิบัติเอา
ในการปฏิบัติเอา
บำเพ็ญเอา
บำเพ็ญเอา
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
กรรมฐานทุกชนิด
กรรมฐานทุกชนิด
อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดช
อำนาจจิต
อำนาจจิต
คุณวิเศษทั้งหลาย
คุณวิเศษทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ความหลงจริงจัง
ความหลงจริงจัง
ความอุกฤษทั้งหลาย
ความอุกฤษทั้งหลาย
ในการปฏิบัติบำเพ็ญ
ในการปฏิบัติบำเพ็ญ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
หลงตั้งเอา
หลงตั้งเอา
หลงหมกมุ่น
หลงหมกมุ่น
ในการรู้การเห็น
ในการรู้การเห็น
การเพ่งการจ้อง
การเพ่งการจ้อง
การฝึกพลังกสิณทั้งหลาย
การฝึกพลังกสิณทั้งหลาย
การกำหนดจดจ่อ
การกำหนดจดจ่อ
การรวมจิต
การรวมจิต
การนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย
การนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลาย
การใช้ญาณทัศนะ
การใช้ญาณทัศนะ
ตาทิพย์หูทิพย์
ตาทิพย์หูทิพย์
สัมผัสทิพย์
สัมผัสทิพย์
การระลึกชาติ
การระลึกชาติ
การรู้วาระจิต
การรู้วาระจิต
การอ่านจิตอ่านใจผู้คน
การอ่านจิตอ่านใจผู้คน
การทำนายทายทัก
การทำนายทายทัก
การสังเกต
การสังเกต
การให้ความเห็นความหมาย
การให้ความเห็นความหมาย
ไม่ว่าจะอย่างหยาบก็ตาม
ไม่ว่าจะอย่างหยาบก็ตาม
อย่างละเอียดก็ตาม
อย่างละเอียดก็ตาม
อันเป็นการหลงปรุงแต่ง
อันเป็นการหลงปรุงแต่ง
ด้วยความคับแคบ
ด้วยความคับแคบ
แห่งญาณทัศนะ
แห่งญาณทัศนะ
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จนทำให้หลงในทิพย์
จนทำให้หลงในทิพย์
ในหยาบ
ในหยาบ
หลงในภพชาติ
หลงในภพชาติ
ในเรื่องราวอจินไตยทั้งหลาย
ในเรื่องราวอจินไตยทั้งหลาย
จนก่อให้เกิดการสร้างเรื่องสร้างราว
จนก่อให้เกิดการส
คิดเองเออเอง การให้ค่าตีความ วิพากษ์วิจัยวิจารณ์ ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
หรือบุคคลอื่นทั้งหลาย
หรือบุคคลอื่นทั้งหลาย
เปรียบเทียบเทียบเคียง
เปรียบเทียบเทียบเคียง
วิเคราะห์ตีความ
วิเคราะห์ตีความ
จนกลายเป็นแง่มุมขัดแย้ง
จนกลายเป็นแง่มุมขัดแย้ง
อหังการในจิตในใจ
อหังการในจิตในใจ
สำคัญตนว่าเหนือผู้อื่น
สำคัญตนว่าเหนือผู้อื่น
และปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในที่สุด
และปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวในที่สุด
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ทุกเงื่อนไขในจิตในใจ
ทุกเงื่อนไขในจิตในใจ
สิ่งที่ติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย
สิ่งที่ติดข้องค้างคาใจทั้งหลาย
อันเป็นเหตุเป็นเชื้อ
อันเป็นเหตุเป็นเชื้อ
ที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตน
ที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตน
ความมั่นอกมั่นใจ
ความมั่นอกมั่นใจ
หรืออหังการทั้งหมดทั้งสิ้น
หรืออหังการทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ตัณหาความอยากได้อยากดี
ตัณหาความอยากได้อยากดี
อยากมีอยากเป็น
อยากมีอยากเป็น
อยากเด่นอยากดัง
อยากเด่นอยากดัง
ทั้งในทางโลกก็ตาม
ทั้งในทางโลกก็ตาม
ในทางธรรมก็ตาม
ในทางธรรมก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ด้วยความหลงศรัทธา
ด้วยความหลงศรัทธา
หลงงมงาย
หลงงมงาย
ในธรรมอันเป็นสมมุติบัญญัติ
อันธรรมมันเป็นสมมุติบัญญัติ
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
การหลงแสวงหา
การหลงแสวงหา
ความบริบูรณ์
ความบริบูรณ์
ที่สุดแห่งธรรม
ที่สุดแห่งธรรม
หรือลักษณาการ
หรือลักษณาการ
แห่งการจบกิจพรหมจรรย์
แห่งการจบกิจพรหมจรรย์
ขอถอดถอน
ขอถอดถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ในอริยมรรคอริยผลทั้งหลาย
ในอริยมรรคอริยผลทั้งหลาย
หรือลักษณะการใดๆก็ตาม
หรือลักษณะการใดๆก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม
ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรม
หรือนามธรรมทั้งหลาย
หรือนามธรรมทั้งหลาย
จนติดอยู่กับมายา
จนติดอยู่กับมายา
แห่งทิฏฐิเหล่านั้น
แห่งทิฏฐิเหล่านั้น
ในนามอันสมมุติว่า
ในนามอันสมมุติว่า
คือสัจธรรมทั้งหลาย
คือสัจธรรมทั้งหลาย
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว
ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
อหังการ
อหังการ
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
และทุกๆกรณีกรรม
และทุกๆกรณีกรรม
ที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิด
ที่เคยใช้บาร ในทางที่ผิด
ในการทักทายสภาวะ
ในการทักทายสภาวะ
ทักทายวาระจิต
ทักทายวาระจิต
อันก่อให้เกิดอุปาทาน
อันก่อให้เกิดอุปาทาน
ความมีความเป็น
ความมีความเป็น
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
สร้างเรื่องสร้างราว
สร้างเรื่องสร้างราว
ต่อผู้คนทั้งหลาย
ต่อผู้คนทั้งหลาย
หรือใช้ในการเบียดเบียน
หรือใช้ในการเบียดเบียน
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือก่อความปั่นป่วนวุ่นวาย
ก่อความปั่นป่วนวุ่นวาย
ติดขัดข้องคา
ติดขัดข้องคา
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ขอประกาศชดใช้
ขอประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อบริวารที่พ่วงพันกันมา
ต่อบริวารที่พ่วงพันกันมา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อิโหสิ
อโหส
อโหิสิ
โส โสโส โอเคมาหยาดน้ำมา